สวัสดีค่ะ จอยโสภาจันทารุไมยนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CV Summary ประเดิม อี พี หนึ่ง นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นตามนักลงทุนกลุ่มหนึ่งค่ะ จากโครงการ Alpha Investor Contest นะคะ ซึ่งผ่านเข้าสู่รอบที่ สอง จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน เขาจะไป company visit ที่นี่เลยค่ะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ นั่นมากันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดทำการซื้อขายอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยเป็นองค์กรกำกับดูแลตัวเองไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ มีบทบาทและหน้าที่ตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันนะคะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap นะคะ อยู่ที่ สิบแปด ล้านล้านบาท ณ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ยังมีบริษัทจดทะเบียนทั้งสิ้นนะคะ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บริษัท มีบัญชีผู้ลงทุนประมาณ ห้าจุดเก้า ล้านราย นอกจากดัชนี SET Index ที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะคะ ในตลาดหลักทรัพย์ยังมีดัชนีอีกมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น SET ห้าสิบ SET ร้อย SET High Dividend SET และ mai ซึ่งแต่ละดัชนีจะสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของราคาหรือมูลค่าตลาดของหุ้น ในแง่มุมที่แตกต่างกันไปนะคะ ผู้ลงทุนสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม โดยรายชื่อหุ้นที่ใช้ในการคำนวณดัชนีจะมีการทบทวน แล้วก็ปรับเปลี่ยนทุก หก เดือน เพื่อให้ดัชนีนั้นสะท้อนสถานการณ์การลงทุนที่เกิดขึ้น สำหรับช่วงเวลาในการซื้อขายหลักทรัพย์นั้นแบ่งออกเป็น สอง ช่วงเวลานะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดทำการของธนาคารพาณิชย์ แล้วก็เมื่อเร็วนี้นะคะ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดหลักทรัพย์ได้มีการปรับเวลาการซื้อขายรอบบ่ายให้เร็วขึ้นจากเดิม สามสิบ นาทีนะคะ จะเริ่มสุ่มเลือกนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงห้าสิบห้า ถึง สิบโมง จนถึงปิดตลาดรอบเช้าเที่ยงครึ่ง ส่วนการซื้อขายรอบบ่ายค่ะ จะเริ่มสุ่มเลือกตั้งแต่เวลาบ่ายโมงห้าสิบห้า ถึงบ่ายสอง จนถึงเวลาในการปิดการซื้อขายประจำวันนะคะ ที่ได้จากการสุ่มเลือกในเวลา สี่โมงสามสิบห้า ถึง สี่โมงสี่สิบ สำหรับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคนปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือคุณอัศเดชคงศิริค่ะ ได้รับเลือกเป็นกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์คนที่ สิบสี่ นะคะ โดยได้รับเลือกจากบอร์ดด้วยแนวคิดทำเพื่อส่วนรวมและความเท่าเทียม
คือจริงๆเป็นแนวคิดทำเพื่อส่วนรวม และสร้างความเท่าเทียมนะฮะเพื่อส่วนรวมเนี่ยก็คือกลับมาว่าที่เคยบอกว่าตลาดทุนเป็นของเราทุกคน เพราะฉะนั้นตลาดทุนต้องทำงานให้กับ ส่วนรวม ในการระดมทุนในการมีโอกาสลงทุนในการ การออม หลายๆอย่างคือต้องทำเพื่อส่วนรวม สร้างพื้นฐานให้ส่วนรวมเข้าถึง การเท่าเทียมเนี่ยมีทั้งสองบริบทแล้วกันบริบทในการ treat คนที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนให้เท่าเทียมกันใช้กฎเกณฑ์ให้เท่าเทียมกันให้แฟร์กันให้นักลงทุนได้ข้อมูลเท่าเทียมกันยกตัวอย่างนะครับ อีกบริบทหนึ่งที่คิดอยู่ก็คือ สร้างโอกาส ให้เท่าเทียมให้คนเข้าถึงตลาดทุนได้มากขึ้นมีโอกาสลงทุนโอกาสออมโอกาสที่จะ สร้างตัวเองได้ผ่านตลาดทุนใช้ประโยชน์ของตลาดทุนให้มากขึ้นรวมไปถึงบจ.ในการระดมทุนด้วยนะฮะให้ให้บริษัทเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีโอกาสได้เติบโตโดยผ่านการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอันนั้นคือสร้างความเท่าเทียมในโอกาส
นอกจากนี้นะคะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยยังให้ความสำคัญกับผู้ลงทุนรายย่อยในการเรียนรู้เข้าใจหลักการการลงทุนอย่างมีเหตุผล โดยเพิ่มหลากหลายช่องทางในการให้ผู้ลงทุนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารการลงทุนอย่างเท่าเทียม เช่น กิจกรรมที่เราคุ้นเคยกันนั่นก็คือกิจกรรม Opportunity Day นะคะ เพื่อให้ผู้บริหารและทีมบริหารของบริษัทต่างๆ ออกมาให้ข้อมูลโดยตรงกับนักลงทุน โดยจะมีการจัดขึ้นในทุกๆไตรมาสหลังการประกาศงบการเงิน
ต้องตอบตรงๆว่าทั้งชีวิตนะฮะก็ได้ได้มาจากการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เพราะผมเองก็ไม่ได้มีอาชีพอื่น แล้วก็เป็นนักลงทุนตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสิบเก้า แล้วก็เติบโตมาพร้อมๆกับ สิ่งที่ตลาดท่านได้ฟีดได้นำเสนอแล้วก็ได้จัดสรรให้กับพวกเรามาโดยตลอดทุกอย่างก็พัฒนาขึ้น ขนาดไซส์ของการลงทุนใหญ่ขึ้นการเข้าถึงข้อมูล ที่ท่านตลาดได้วางเอาไว้ก็เข้าถึงได้แทบทุกคนนะผมเล่นหุ้นตั้งแต่ หาที่ดูไม่ได้จนปัจจุบันเนี่ย มือถือก็ดูได้คีย์ซื้อขายจากที่ไหนก็ได้อ่าน research จากที่ไหนก็ได้ นะครับก็ก็ ก็นี่คือพัฒนาการของตลาดหุ้นไทยของเรานะครับ
ผมเนี่ยลงทุนมาแล้วประมาณสัก สิบเจ็ด ปีได้นะครับ จริงๆผมก็ลงทุนในตลาดหุ้นจีน ตลาดหุ้นไทย อเมริกานี่ผมติดตามด้วย ถ้าถามว่าสถานที่ที่ให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนโปร่งใส จนเราสามารถจะลงทุนที่บ้านได้เลย โดยไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ย ตลาดหลักทรัพย์ไทยทำหน้าที่นี้ได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของ annual report one report ที่ครบถ้วน เรื่องของ opportunity day เนาะที่ผมว่าดีที่สุดในโลกแล้ว คุณสามารถจะเปิดมามีบริษัท ผมไม่แน่ใจ สองร้อย บริษัท หรือร้อยกว่าบริษัทที่มาอัปเดต แผนการลงทุนแผนธุรกิจเนี่ยให้ฟังทุกๆไตรมาสอย่างเงี้ยแล้วมีกิจกรรมดีๆจากทางตลาดตลอดเวลาเลย ผมคิดว่ามีทุกเดือนเนาะก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเพิ่มพูนความรู้ได้ง่ายและก็ดีที่สุดแล้วเท่าที่เท่าที่เท่าที่ผมสัมผัสมาถ้าเทียบกับที่อื่นที่อื่นนี่คือการหาข้อมูล สมมุติผมจะหาผู้บริหารสัมภาษณ์สักบริษัทนึงเนี่ยผมต้องรอรายการอะไรสักรายการหนึ่งเขามาเชิญผู้บริหารคนนั้นไปสัมภาษณ์ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ตลาดหลักทรัพย์ยังได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมานะคะ เช่นตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศ ทั้ง ดี อาร์ แล้วก็ ดี อาร์ เอ็กซ์ เพื่อเป็นเครื่องมือในการซื้อขายให้นักลงทุนได้ลงทุนด้วยจำนวนเงินที่ไม่มากนะคะ สามารถลงทุนในต่างประเทศได้ผ่านตลาดหลักทรัพย์ไทย โดยนักลงทุนไม่จำเป็นต้องนำเงินจำนวนมากไปลงทุนโดยตรงในต่างประเทศ เป็นการเปิดโอกาสให้นักลงทุนไทยมีทางเลือกได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับการมา ซี วี ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของผู้เข้าร่วมโครงการ Alpha Investor Contest ในครั้งนี้นะคะ ยังได้มีการเข้าเยี่ยมชมห้องสมุดมารวย ซึ่งเป็นห้องสมุดเฉพาะทางด้านตลาดทุนครบวงจร ภายใต้แนวคิดน่ารักทีเดียวค่ะ ห้องสมุดมีชีวิตนะคะ และ Investory พิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุนดิจิทัลค่ะ ที่นำเสนอสาระความรู้ด้านการเงินการลงทุน และการพัฒนาตลาดทุนเพื่อความยั่งยืน
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มา company visit ตลาดหลักทรัพย์เนาะเอ่อก็คือเอ่อเราเราสามารถจะมาดูได้เลยว่าเอ่อ history ทั้งหมดของตลาดเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเป็นยังไงข้างล่างจะมี museum อยู่นะครับก็จะมีเราสามารถจะเดินดูได้ว่าเออมันมี ประวัติตั้งแต่เริ่มแบบตั้งแต่สมัยเคาะกระดานจนมาถึงสมัยปัจจุบันเนี่ยมีประวัติยังไงบ้างเนาะทำให้เราก็ได้รู้จักตลาดหลักทรัพย์มากขึ้นนะครับแล้วก็ทางตลาดหลักทรัพย์เองก็เตรียมข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนต่างประเทศเนาะอย่างเช่น ดี อาร์ หรือ ดี อาร์ เอ็กซ์ อะมามาให้ข้อมูลกับนักลงทุนด้วย ก็ทำให้นักลงทุนสามารถจะขยาย แทมในการในการลงทุนออกไปได้เนาะคือไม่ใช่อาจจะต่อไปอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะหุ้นไทยละคุณสามารถจะลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ผ่านทาง ดี อาร์ แล้วก็ ดี อาร์ เอ็กซ์ ครับผมว่าก็เป็นโอกาสที่ที่ดีมากๆเลยครับ
อันดับแรกเลยนะครับที่ได้เข้าไปชมก็คือตัวของห้องสมุดมารวยนะครับซึ่งได้เห็นว่าห้องสมุดมารวยเนี่ยเขาได้มีการเก็บรักษาหนังสืออย่างดีมากเลย ซึ่งหนังสือหลาย ๆ เล่มเนี่ยครับก็เป็นหนังสือที่หายากหรือหาไม่ได้แล้วในตลาดหนังสือทั่ว ๆ ไปนะครับแต่ว่าที่เนี่ยยังเก็บไว้ให้เราอยู่นะครับซึ่งผมว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีค่ามากๆสำหรับนักลงทุนเนาะที่สนใจในเรื่องของการอ่านต่างๆนะครับสามารถมาหาหนังสือที่นี่ได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ห้องสมุดมารวยเนี่ยผมก็เคยเป็นสมาชิกเนาะปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นสมาชิกอยู่แต่ก่อนก็ต้องมาที่นี่เพื่อมายืมหนังสือไปใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีระบบต่างๆที่ตอบโจทย์ของนักลงทุนรุ่นใหม่ๆใช่ไหมครับเพื่อเอ่อมีความสะดวกสบายมากขึ้นเนาะก็มีการแบบส่งทางไปรษณีย์อะไรอย่างนี้ให้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของทางห้องสมุดมารวยนะครับถัดมาเนี่ยเขาก็จะพาเราไปชมในเรื่องของประวัติศาสตร์เนาะของตลาดทุนนะครับเราก็จะเห็นว่า มันมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดของทางตลาดหลักทรัพย์นะครับทั้งเนี่ย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนมากขึ้นเนาะเขาก็มีการโชว์ในเรื่องของกระดานเทรดใช่ไหมครับที่แต่ก่อนยังต้องเป็นลักษณะของการเขียนปากกาการเคาะกระดานอยู่เลยนะครับเราก็ได้เห็นภาพว่าเออสมัยก่อนเขาเทรดกันยังไงนะครับ
ถามว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นผ่านร้อนผ่านหนาวมากี่วิกฤตคำตอบคือหลายวิกฤตนะคะหนักที่สุดค่ะก็ต้องยอมรับว่าคือวิกฤตต้มยำกุ้งในบ้านเราในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นเองนะคะโดยดัชนี SET Index นั้นได้ทำจุดสูงสุดนับตั้งแต่ตลาดหลักทรัพย์ก่อตั้งซึ่งทำไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งหก จุดในเดือนมกราคม สองพันห้าร ร้อยสามสิบเจ็ด หลังจากนั้นได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนจากคงที่เป็นอัตราลอยตัวที่เราได้ยินข่าวกันก็คือเรื่องของการลอยตัวค่าเงินบาทนั่นเองนะคะ ส่งผลให้ SET Index ค่ะ ลงสู่จุดต่ำสุดในเดือนดังกล่าวนี้เองนะคะ จากดัชนี หกร้อยเก้าสิบหกจุดสองสอง จุด ได้ไหลลงแรงลงมาถึง สองร้อยสี่จุดห้าเก้า จุด ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กว่าจะกลับไปถึงจุดสูงสุดเดิมนะคะ ก่อนเกิดวิกฤตได้นั้น ต้องรอจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถือว่าวิกฤตครั้งนี้ใช้เวลากันยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ปีเลยทีเดียวค่ะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะจะมีอายุเต็ม ห้าสิบ ปีค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละนะคะ แล้วก็ถือว่าการเป็นตลาดทุนที่ดีของนักลงทุนเนี่ยถือว่าเป็นความท้าทายที่มีแต่จะเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัย แน่นอนว่าความท้าทายนี้ไปตกอยู่ที่ผู้บริหารของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ ขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ และสมาคมนักลงทุนประเทศไทยด้วย ที่วันนี้เปิดโอกาสให้พวกเรานั้นได้ไป ซี วี ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมไป ซี วี ที่ไหนติดตามได้ในทุกช่องทางของทันหุ้นค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ